ก็นะคะ สวัสดีวันค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม นี่นะคะ เกมจีบพี่แป้งแซ่สบิงนะคะ ก็เราจะมาเล่นกันเลยนะคะ จีบเลย เริ่มเล่น สวัสดีครับ ผมมาทำเกม จีบพี่แป้ง แป้งแซ่สบิง เพราะไม่มีอะไรทำ ผมพยายามที่สุด แต่ถ้าไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ งั้นมาเริ่มเรื่องเลยดีกว่า ลืมบอกไป โอ้ภาพผมเนี่ยชื่อเนเน่ ขอฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ชื่อ เนเน่ทูบเว็บไซต์ตรุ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  เนื้อเรื่อง คุณกำลังเดินออกจากบ้านของยายของคุณ เพราะเมื่อวานแม่กับพ่อของคุณไปต่างประเทศ เป็นนัก cast เกมมือใหม่ คุณเป็นนัก cast เกมมือใหม่ โดนพี่แป้งแซ่สบิง นัดไป cast เกมด้วยกัน ซึ่งคุณก็ชอบดูช่องของเธออยู่ด้วยกัน จึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้ว พี่แป้งแซ่สบิง ก็เลยตื่นเต้นมากๆ ระหว่างที่คุณเดินอยู่ คุณก็ได้พบกับ กิฟ ระหว่างทางไปบ้านพี่แป้งเพื่อ cast เกม คุณก็ได้พบกับกิบปุรี อ้าวว่าไงเนเน่ ได้ยินว่าจะ cast เกมกับแป้งนี่ cast แป้งดีๆด้วยนะ ขอให้โชคดี ไปแล้วนะ แล้วพี่กิฟก็เดินจากไป หลังจากนั้น คุณก็ถึงบ้านของพี่แป้ง ในที่สุดก็มาถึงสักที งั้นเข้าไปเลยละกัน พี่แป้งอยู่ไหนนะ ผมคงจะหาดูนะ อยู่ห้องน้ำชายในตำนานหรือชั้นบน ห้องน้ำชายมั้ง ไปห้องสีแดง สีม่วงหรือสีชมพู เอ สีอะไรเนาะ สีชมพูสิคะ พี่แป้งนะจ๊ะ ก็ ว่าไงมาเกือบไม่ทันแล้วนะ ทีหลังมาให้เร็วกว่านี้หน่อย นะ ขอโทษนะครับ พอดีผมหลงทางนะครับ งั้นมาเริ่ม อัดกันเลยแล้วกันนะ ครับพี่แป้ง แล้วหลังจากนั้นคุณก็ cast เกมกันจนถึงเวลาที่กลับบ้านของคุณ หลังจากนั้นพี่แป้งก็พาคุณกลับบ้าน เพราะว่ากลัวคุณหลงอีก ฉันส่งแค่นี้นะ งั้นฉันไปก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน บายครับ และคุณก็เดินจากไป เช้าวันถัดมา ที่โรงเรียนของคุณ คุณก็ได้เชิญชวนกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็คือ คือใครกันนะ คือใครกันนะ เธอก็คือ อ่ะพี่แป้งเอ้ยขอโทษค่ะ เออผมก็ขอโทษ เหมือนกันใช่ครับ อ้าวพี่แป้งเหรอครับ สวัสดีครับ นายแองเหรอ สวัสดีจ้ะ เสียงเรียนให้นักเรียนเข้าห้องก็ดังขึ้น ตึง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  <laughs> งั้นผมขอตัวเข้าห้องก่อนนะครับ ฉันก็คงต้องไปเรียนด้วยแหละนะ คุณกำลังเรียน อยู่จนถึงเวลาเลิกเรียน หลังจากที่คุณเจอพี่แป้งที่โรงเรียน คุณก็มาแคสเกมกับพี่แป้ง ทุกๆวัน หลังจากนั้นคุณก็สนิทกัน จนมาถึงวันนี้คุณได้มานัดอัดเกมผีด้วยกันจึงรีบมา คุณกับพี่แป้ง เล่นจนจบแล้ว ทางก็มืดมองไม่เห็น คุณจะไปทางไหนเพื่อให้พี่แป้งได้ชมคุณ หลังหน้าซ้ายขวาเอาขวาแล้วกัน คุณโดนพี่แป้ง คุณไม่โดนพี่แป้งชม จึงไม่มีแคสอีกเลย ไม่นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้พลาดนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกัน ก็เพิ่งสี่นาทีเอง จบแล้วอายะ เล่นอะไรเพิ่มอีกดีไหมเนี่ย โอ้ยไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวขอฟังช่องดีกว่า
ซักผ้ามันบ่มีหยังอยู่
ก็ นี่นะคะช่องเรา พิมพ์เข้าไปว่า NeNe Tube นะคะ พิมพ์แบบนี้ บ้าเหรอ